สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาในหัวข้อของน้องChopperนะคะ เขาฝากถามมาว่า สมมุติ ว่าระหว่างไปเที่ยวเธคเนี่ย มีหนุ่มสองคนเข้ามาจีบพร้อมกัน คนแรกเป็นคนไทยผอมๆหน้าตาใช้ได้กินได้เลย กับคนที่สองเป็นฝรั่งกล้ามใหญ่ๆผมสีทองตาสีฟ้าหน้าตาดีมากๆคุณจะเลือกใครคะ สำหรับตัว Pakjira นะไม่ต้องบอกเลือกคนไทยผอมๆหน้าตาใช้ได้แน่นอนเพราะว่า ทอดกฐิน ชอบทอดกฐินเป็นชีวิตจิตใจ ส่วนฝรั่งก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาเราหรือเปล่าเนาะคนไทยมันยังแบบว่าคุยง่ายกินง่ายอะไรง่ายเนาะโอเคมาฟังคนอื่นนะคะ น้องน้ำค่ะ
สำหรับน้องน้ำนะคะ เบื่อแล้วผู้ชายไทยอ่ะชอบกินกล้ามใหญ่ๆบ้างฝรั่งบ้างจะ แซ่บๆใช
ผมสีทองตาสีฟ้า
่ จะเรียให้ทั้งจะบอกว่าตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้าเลยค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนเข้าไปจิกใครก่อนในเทค
หนูนี่แหละจิกฝรั่งเองเลยไม่ต้องให้เขาเข้ามาจิกในเทคเราไม่ต้องรอให้ผู้ชายสองคนเข้ามาจิกหนูจะเข้าไปจิกฝรั่งเองเลยค่ะไม่ไหวแล้วช่วงเนี้ยคันจริงๆค่ะ
เลยมั้ย ฮัลโหล ยังไงก็เลือกฝรั่งใช่ไหมคะ
เลือกฝรั่งค่ะ
โอเคค่ะ
โหวตฝรั่งค่ะ
อ่ะ
ก็ต้องเลือก ฝรั่งสิคะคนที่สองเพราะว่ากล้ามใหญ่ๆ ผมสีทองทองตาสีฟ้าๆเทสเลยอ่ะ
เฮงๆปังๆ
อ่
ชอบ
รวยๆ
า
อย่าเพิ่งถ่ายคลิป
เอาใหม่ค่ะ
ก็ต้องเลือก ผู้ชายคนที่สองสิคะเพราะว่าเป็นฝรั่งเบลไม่ชอบผู้ชายไทยอยู่แล้วชอบแบบว่าผมสีทองทองตาสีฟ้าๆหล่อๆอย่างเงี้ยผู้ชายไทยก็
ฝรั่ง ฝรั่งใช่ไหม ถ้าเจอในเทคคือเราจะพุ่งเขาหรือว่าลอยเขาพุ่ง
ธรรมดา อุ๊ยแต่ไม่แน่นะแต่ผู้ชายไทยก็เด้งอยู่นะบางคนนะเด้ง
ไม่เอาให้เลือกอย่างใดห้ามจับปลาสองมือ
ให้เลือกเหรองั้นก็เอาผู้ฝรั่งดีกว่า
ฝรั่งเหรอ โอเคเนาะเพราะว่าแซ่บใช่ไหม
แซบแซบกว่าผู้ชายไทยทั้งหุ่นทั้งผมทั้งตาแบบว่า ตาน้ำข้าวอ่ะ
โอเคค่ะ ถ้าเป็นพานุพานุจะเลือกใครคะ
จะเลือกอะไรเหรอ
ระหว่างผู้ชายไทยถ้าเจอในเทคเลยผู้ชายไทยหน้าตาดีๆ หน้าตาดีผอมกับฝรั่งตาน้ำข้าวหุ่นกล้ามปูหุ่นล่ำ
ไอ้
หล่อเลยใช่ไหม
อืม
เฮงๆปังๆรวยๆ
ไม่ต้องถามหรอก ผู้ชายไทยผอมแต่ว่าหล่อกับ ฝรั่งตาน้ำข้าวนะพนุว่าจะเลือกอะไรรู้ไหม
อันนี้น้องChopperฝากถามมา
ก็เลือกคนไทยสิ
เออเพราะ
ไม่ได้ชอบของนอกชอบของไทยใช้ของไทยกินของไทยอยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง
ของไทย แล้วใครจะจิกใครก่อนแล้วแต่สถานการณ์ใช่ไหม
แล้วแต่สถานการณ์น่ะจริงๆเขาไม่รู้ว่าใครจะจีบใครก่อนฝรั่งไม่ชอบละเหนื่อยเหนื่อยกับฝรั่งแล้วฝรั่งโกหก
แล้วฝรั่งอ่ะ ฝรั่ง เพราะว่าคนไทยคุยรู้เรื่องใช่ไหม
คนไทยคุยรู้เรื่องคนฝรั่งคุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
อ๋อเรามาดูเดี๋ยวเรามาดูน้องสวยกันเนาะว่าชีจะตอบว่าอะไร น้องสวยมา พี่จ๋าน้อง ถ้าเจอในเทค มีผู้ชายไทยสองคน
สมมุติว่า
ไม่ต้องสมมุติเนี่ยเจอในเทคเนี่ยบอกแล้ว
ใคร ถามมาเลยเหรอ
น้องChopperอยู่สวีเดน
ถามมา
จะเลือกผู้ชายไทยหรือว่าฝรั่งตาน้ำข้าว
ถามมันไม่ได้ ลางเลยนี่ซะ
หน้าอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกผู้ชายไทยนั่นแหละ
โอ้
นี่หน้าแบบเนี้ยคือไม่เลือกเลยค่ะไม่มีสิทธิ์เลือกเลว
ใช่ไม่มีใครเอาแล้วเขาเลือกไม่ได้ห้ามถามคำถามเนี้ยแม่
ทำไมเหี้ยล่ะ
เขาเลือกไม่ได้อ่ะคำถามนี้เขาตอบไม่ได้
ก็มึงไม่รู้ว่าไงไม่มีใครเอากู
นี่ก็ว่าคนดังต้องเลือกผู้ชายไทยอยู่แล้วเพราะนางไม่
อ้าวน่าอาจจะ test ฟอก็ได้
บอกแล้วกูไม่สวยหรอกกูสาดกูซอง ขนาดอีสวยๆซองสาดยังไม่ได้เลยอย่าให้พูดดอก
สรุป
นายอีพวกสวยๆอื่นเต็มมีมดรถทีสองงงกับรถก็ยังไม่ได้ผู้ชายซองเกือบตายยังไม่ได้เลยกูเห็นบางทีอัน อารมณ์เสียตบแม่งเลย ตัวคำถามใหม่ กูเหนื่อยอีดอกเหี้ยนั่นเอานอนมาหลอก ทำไมเหี้ยแบบนี้อ่ะ
ใครพานุเหรอ
มึงดูสิยางมันไม่มีอะไรจะถ่ายมันเอาหนอนมาหลอกกูกลัวหนอนอ่ะ จังไร
อ่ะมันเขาเรียกว่าอะไรนะปลุกแบบว่าไอ้นี่เนาะจากแบบว่า เศร้าๆอยู่
จะได้กระตุ้น
เออจะได้ alert
จะร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไม่มีไม่เลือกค่ะขอตอบแบบว่าไม่เลือกใครค่ะได้ทั้งนั้นเพราะว่าซองทุกอย่างได้ฝรั่งก็ซองคนไทยก็ซองซองเหมือนกันหมด เออนั่นแหละ ถ้าเป็นฝรั่งหัวโปกอ่ะเออจะเลือกฝรั่งหัวโปกก่อน
ใช่ไหม
อะไรนะ ระหว่างหนุ่มสองคนหนุ่มอะไรอะหนุ่มสองคนมันก็ไปกินกันเองอะ มึงคงไปเย็ดกับอีฝรั่งหัวโปกอะ ดอก
เหี้ยกินถั่ว
ทัวร์
คนเหี้ยอะไรกลัวถั่วต้ม
ค่ะนั่นแหละน้องอะไร Chopper
น้อง Chopper
ตามนี้แหละน้อง
ถามลุงว่า
ถ้าพี่เลือกพี่เลือกน้องแทนเนาะ
ถามลุงสิ
ตามพี่ลุงมา
อันนี้กัน